อะไรที่ทำให้ผมตกหลุมรักในตัวเธอใช่ไหมครับ มันก็เหมือน Love at first sight อะครับ รักแรกพบเลยครับ ผมเห็นเธอครั้งแรก ผมตกหลุมรักเธอเลยครับ หุ่นนี่อย่างเป๊ะเลยฮะ ผิวเนี่ยเนียนกริบคนหรือนางฟ้าก็ไม่รู้ครับ ตั้งแต่วันนั้นนะครับ ที่ผมเดินหน้าจีบเธออะจนวันนี้ครับ หก ปีแล้วฮะ ที่ผมได้เธอมาเป็นคู่ชีวิต ผมก็ไม่เข้าใจนะครับ ว่าจากนางฟ้าของผมก็กลายเป็นยายเพิง อะไรที่เคยมีก็ย้อยตามแรงโน้มถ่วงของโลก ขี้วีน ชอบบ่น อารมณ์แปรปรวน แค่ผมอยู่เฉยๆอ่ะ เธอยังหาเรื่องได้เลยครับ ช่วงปีใหม่ผมหาเรื่องไปทำงานต่างประเทศอยู่ประมาณเดือนกว่าๆครับ พอกลับมาบ้าน เปิดประตูบ้านเข้าไปเท่านั้นแหละครับ เฮ้ย สาวสวยที่ไหนอะฟิตมาก แน่นไปทุกส่วนเลยครับ เธอนี่เซ็กซี่ขึ้นเป็นกองเลยฮะ ผมเนี่ยอยากรู้จริงๆว่าเธอไปทำอะไรมา
และนี่คือความอัศจรรย์ของเชอร์ทางเลือกใหม่ของผู้หญิงอย่างเราๆที่ทำให้คุณดูดียิ่งกว่า ด้วยส่วนผสมสารสกัดธรรมชาติจากแองเจลิกาจิกัสที่นำมาพัฒนาเป็นสูตรตำรับเฉพาะ ช่วยชดเชยและปรับสมดุลฮอร์โมนเพศหญิงทำให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งสดใสจากภายในสู่ภายนอก เปลี่ยนทุกสัดส่วนที่เป็นเสน่ห์ของผู้หญิงให้เต่งตึงกระชับ เสมือนคงความสาวแรกรุ่นอยู่เสมอ หมดปัญหาปวดท้องระหว่างวันนั้นของเดือน อารมณ์คงที่จนใครๆก็หลงไหลอยากอยู่ใกล้ การันตีด้วยรางวัล Korean World Class Product Award สองพันสิบเอ็ด และ Korea's ten Best New Technology สองพันสิบสาม ยืนยันความปลอดภัยจาก เอ็น พี เอ็น License ประเทศแคนาดา
เหมือนผมตกหลุมรักเธออีกครั้งอะเหมือนได้แฟนใหม่เลยอะครับ
เธอเวอร์ละไปตากผ้าเลยไป